ค่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้มาอยู่กับ channel QueenAlice CH กันอีกแล้วนะคะ หลังจากเราที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ วันนี้ก็จะมาลงคลิปนะคะ แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนสมัคร Discord นั่นเองนะคะ ทุกคนสมัครด้วยอีเมลนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่เราไม่ได้ใส่ผมซ้อนกันให้ก็คืออ๋อ Facebook เราโดนแบนนะคะ แรกนะคะเราจะมาสมัครอีเมลนะคะ เพื่อจะมาสมัคร Discord นะคะ ใครที่มีอีเมลแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องสมัครตามในคลิปก็ได้นะคะ เพิ่มบัญชีนะคะ ทุกคน แล้วกดดำเนินการต่อนะคะ ถ้ามีอีเมลอยู่แล้ว หรือว่าสมัครอีเมลอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้บัญชีเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตั้งชื่อได้เลยนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ให้อ่านคำแนะนำที่ขึ้นอยู่ข้างๆคลิปได้เลยนะคะอันนี้นะคะเราสามารถตั้งเองได้เลยนะคะ จะเอาเป็นชื่อจริง หรือว่านามสมมุติก็ได้นะคะ หรือว่านามสมมุติชื่อในเกมอะไรแบบนี้ก็ได้หมดนะคะ ทุกคนเอาที่ทุกคนจำได้ก็พอแล้วนะคะ นี้นะคะก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ตั้งได้เลยค่ะ จะตั้งมั่วก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งมั่วตลอดนะคะ ทุกคนหรือว่าจะเอาแบบจริง ๆ ก็ได้นะ อันนี้ก็เลือกชื่ออีเมลเลยว่าจำมาไหนได้ก็เอาอันนั้นนะคะ ทุกคนก็กดถัดไป อันนี้ตั้ง password ตามที่ทุกคนแบบจำได้เลย อันนี้ใส่เบอร์ก็ได้ จะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็กดข้ามได้เลยนะคะ โอเค นี่ก็คือชื่อแล้วก็อีเมลของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน ข้อตกลงการใช้นะคะ แล้วก็กดยอมรับไปเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ มันก็จะได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือไปโหลดแอป Discord มาที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะ อันนี้สมัครด้วยอีเมลนะคะ ถ้าจะใช้เบอร์ก็สมัครด้วยการใช้เบอร์นะ ใส่อีเมลที่เราสมัครมาเมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ ก็ใส่ชื่อตามที่ทุกคนต้องการ ใส่อีโมจิได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ ใส่อีโมจิไม่ได้ดิ อ่า อันนี้นะคะ ก็ใส่ password แล้วก็เลือกเป็นวันเกิดนะคะ เอาวันเกิดยังไงก็ได้นะคะทุกคน กดสร้างบัญชีเลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ อันนี้ให้เลือกภาพนะคะ ที่มันกำหนดมาก็คือเรือนะคะ ให้เลือกเรือนะคะ เลือกเรือให้ครบแล้วก็กดตรวจสอบไปนะคะก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้แล้ว สามารถเลือกใส่รูปเองหรือว่าเอารูปที่เขาแนะนำให้ก็ได้ อันนี้กดถัดไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้กดปิดเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีทำเหมือนเดิม อันนี้กำหนดเป็นเครื่องบินทะเลก็หาเป็นรูปที่เป็นเครื่องบินทะเลแล้วก็กดอันนี้นะคะ พอขึ้นอันนี้นะคะ ให้กดตรวจสอบนะคะ แล้วก็ไปโหลดแอปอีเมลมา หรือว่าทุกคนอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือแอป Gmail อันนี้นะเองนะคะ ทุกคนล็อกอินเข้าแล้วก็หาข้อความที่ส่งไปนะคะ Discord จะส่งมาให้เรานะคะ ทางอีเมล แล้วก็กดกดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือกดยืนยันอีเมลไปนะคะอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดฉันเป็นมนุษย์กดติ๊กถูกไป โอเค แล้วก็ไปที่ Discord แล้วก็จะได้แล้วนะคะ ชื่อบัญชีของเราแล้วก็เลขนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาเพิ่มเพื่อนใน Discord กัน อันนี้ก็คือเราต้องไปขอชื่อ ไอ ดี แล้วก็เลขมาด้วยนะคะ เลขก็คือข้างหลังนะคะ จะมีเลขสี่ตัวก็คือเราไปขอมาด้วยนะคะ ไม่เอาแค่ชื่อนะ เพราะว่าเอาเลขด้วยนะคะ มันจะได้ขอได้นะคะ พอขอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็ขอ ก็จะมีชื่อคนที่เราขอไปนะคะ นี่คือบัญชีของเราเอง โอเค แล้วก็รอเขารับเราเป็นเพื่อนใน Discord เลยนะคะทุกคนมันจะขึ้นว่า on หรือว่ามันปิดได้นั่นเองนะคะ ก็คือบัญชีของเรานั่นเองก็คือรับแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าพอรับเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็น Discord ของเราเองเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครที่อยากเข้าแล้วก็มายืนยันตัวตนได้นะคะ อันนี้คือวิธีการยืนยันตัวตน พิมพ์ทับ ind แล้วก็ตอบคำถามตามที่บอทถามได้เลยนะคะ อันนี้ ตอบมา สาม ข้อนะคะ ถามชื่อ ถามอายุ แล้วก็ถามเพศแค่นั้นเอง ตอบตามความเป็นจริงนั่นเองนะคะ ทุกคนมันโกหกได้แหละ แต่ว่าเราไม่อยากให้โกหกกันนะคะ แล้วก็ถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วว่าเราพิมพ์ไปมันถูกหรือเปล่ากด yes นะ ถ้าไม่ถูกกด no แล้วก็พิมพ์ทับ ind ใหม่นะคะ เราก็เจอห้องต่างๆแล้วนะคะ ทุกคนเราจะใช้ Discord แทนเพจไปเลยนะคะ ใครที่มีอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ Discord เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเพจเราบินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็พิมพ์ทับ ind หรือว่าใส่ผมซ้อนกันก็สามารถ มาติดต่อได้ที่ Discord นี้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้ description แล้วก็คอมเมนต์นั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่าคนก็น้อยมากยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ ใครที่ไม่สมัคร ใครที่สมัครไม่เป็นเออ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
It's all just memories.
Somebody, if you got someone you like,
Don't you love when I come around?